หลวงปู่มั่น แนะนำวิธีนั่งสมาธิที่ถูกต้อง การนั่งสมาธินั้นเป็นสิ่งที่ดี และเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้น มีสมาธิมากขึ้นในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิต ด้านความคิด การมีสติในการจะทำอะไรต่างๆ ทำให้จิตใจของเรานั้น ตั้งมั่น มีจิตใจที่ผ่องใสสบาย และการภาวนาก็คือการทำให้จิตใจนั้น เที่ยงตรงต่อเหตุผล อรรถธรรม และรู้จักที่จะปฏิบัติต่อตนเอง และหลายๆสิ่ง ไม่ยึดติดกับสิ่งต่างๆ ทำให้เรานั้นมีความสุข มีความสงบในการใช้ชีวิต การที่เราจะนั่งสมาธิภาวนา ทำได้ไม่ยาก ก็แค่ให้เริ่มจากหาสถานที่ที่เป็นที่สงบ จากนั้นก็ให้เราเอาขาขวาทับขาซ้าย และมือขวาทับมือซ้าย จากนั้นก็ตั้งหลังให้ตรง ตั้งสติให้มั่น ไม่ก้ม และไม่เงยหน้า ทำตัวให้สบาย จะนั่งบนอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ หรือแล้วแต่ตามสะดวก หากถ้าเรานั้นเริ่มต้นใหม่ๆ ก็อาจจะมีการปวดขามากเป็นธรรมดา แต่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า ให้เรานั้นพยายามต่อสู้กับความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น แต่ถ้าหากเรานั้นสู้ไม่ไหวจริงๆ ก็ให้เปลี่ยนท่าอิริยาบถ หรือออกไปเดินจงกรมเพื่อผ่อนคลายก็ได้ เมื่อเรานั้นได้เข้าสมาธิเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ให้เรากล่าวคำอธิษฐานภาวนา เป็นการบูชาพระพุทธเจ้า ผู้เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย บูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ โดยให้เรานั้นกล่าวตามดังนี้ สาธุ ข้าพเจ้าจะนั่งสมาธิภาวนา บูชาคุณพระพุทธเจ้า บูชาคุณพระธรรม บูชาคุณพระสงฆ์ บูชาคุณบิดามารดา บูชาคุณอุปัชฌาย์อาจารย์ ตลอดจนผู้มีพระคุณทั้งหลาย ขอจงเป็นพลวปัจจัยแด่พระนิพพานของข้าพเจ้า และขอให้ข้าพเจ้ามีสติปัญญาเฉลียวฉลาด สามารถรู้แจ้งถึงพระนิพพาน เอาชนะกิเลสความไม่ดีทั้งหลายที่อยู่ภายในใจได้ตลอดกาลนานเทอญ หลังจากที่เรานั้นได้ทำการกล่าวคำอธิษฐานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เรากำหนดคำภาวนา พร้อมกับลมหายใจเข้าออกว่าพุทธ และก็โธ หายใจเข้าว่าพุทธ หายใจออกว่าโธ จากนั้นก็ให้เราลำลึกถึงคำบริกรรมภาวนา พุทโธ ธัมโม สังโฆ สามรอบ จากนั้นก็ให้เราเอาคำบริกรรมภาวนาพุทโธเพียงอย่างเดียว ตั้งสติไว้ที่ปลายจมูกของเรา ลมหายใจเข้าว่าพุทธ คลายลมหายใจออก